เอาละครับ สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมนึกรายการ TPDK Channel แล้วก็อยู่กับเกม Little Nightmares ตอนที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ห้องรองเท้ากับการหนีลุงลูฟี่ต่อนะครับ ซึ่งนี่คือห้องที่เต็มไปด้วยรอง เอ้ย รองเท้า เราต้องไปไหนต่อ ไปแล้วกล่องนู้นใช่ไหม โอเค งั้นเราลงไปเลย ไปเดินต่อไป เฮ้ยรองเท้าหล่น เฮ้ยอะไร อะไร เดี๋ยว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 อะไร อะไร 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 ขึ้น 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 อื้อหือ <laughs> อะไรอยู่ในนี้ เอาแล้ว ตัวอะไรต่อ ทางไหนต่อ น่าจะขึ้นกระเป๋าข้างหน้านั้นนะครับ <laughs> เปิดคลิปมา ล่อกูซะแล้ว ไป น้อง น้องหก ไม่กล้าลงไปเลย ข้างบนนี่อะไรอะไร รองเท้าร่วงมาเต็มเลย ไปไปไปวิ่ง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 เฮ้ยเออเกือบเกือบเกือบ ยังกับเนี่ยเหมือนเนี่ยไอปลาฉลามปลาฉลามมันเนาะแล้วไปไงต่อไปตรงนู้นเหรอทันเปล่าเราวิ่งได้ไหมในรองเท้าเนี่ยกระโดดไปวิ่งไปเร็วน้องเร็ววิ่งเร็วเอ้ยโอเควายถ้าโอ้โอ้ตกใจทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเนาะไปเถอะไปไปที่ต่อไปกันนี่มันที่ไหนไม่รู้น้องมีรองเท้าเต็มไปหมดมีหนูห้อยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยฉุนเนี่ยฉุนแหละว้ายอย่านั่นมันวิ่งไล่มันวิ่งไล่เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงใจเย็นลุงเพิ่งเจอกันแท้ๆเพิ่งเจอกันแท้ๆรอก่อนลุงรอก่อนใจเย็นๆนะลุงใจเย็นๆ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 ใจเย็นนะลุงเลยเราต้องอยู่กับลุงใช่ไหมเนี่ยลุงลุงก็อืมเขียวงับงับงับเลยนะอุ้ยโนมโนมตามโนมไปก่อนลุงขอบคุณน้องมากน้องช่วยได้เยอะเลยลุงไปยังอ่ะค่อยๆออก <laughs> อะไรกันเนี่ยเปิด part มาก็เจออะไรก็ไม่รู้เอาแล้วลุงก็อยู่อ่ะ ลุงก็ไปไหนแล้ววะ ข้างบน ข้างบนมีทางนะครับ เดี๋ยวเราต้องลากกล่องนี้ไป แป๊บนึงนะ อ่าและพาสเซลแก เออข้างบนมีที่ไปอยู่ ต้องดันกล่องนี้ปะ ดันเว็บ เฮ้ย ใต้ไม้มีอะไรอะ เหยียบได้ไหมไม่ได้ ติด เอ้ติดดึงได้ไหม ยังไงต่อวะ กระโดดขึ้น ดันกล่องไม่ชนนั่นก่อนกำแพงก่อน เออ เราต้องไปยังไงต่อนะ ขอดูก่อนนะครับ ว่าต้องดันประตู ไม่ทางมันคือข้างบนน่ะ ใช่ไหม คิดคิดสิ กระโดดได้ปะกระโดดเกาะ วิ่งวิ่งวิ่งกระโดด ไม่ได้ เอ๊ะไงต่อวะ ดันกล่อง อ้าว โอเครู้แล้วก็คือ ข้างใต้ใช่ไหม คือไม้มันผุอะเนาะ เราก็ดันกล้องไปเถอะ ค่อยๆไป โอ้ข้างบนมีหุ่นอะนะหุ่นแบบหุ่นปั้นอะเต็มเลย ลุงอะ ไปทางนี้เหรอ ไม่ใช่ คือลุงลูฟี่อยู่ข้างบนหัวเราแล้วค่อยๆเดินเขาจมูกไวด้วย คืองานอดิเรกเขาเป็นแบบคนทำตุ๊กตาเงี้ยเหรอ โอ้ย เฮ้ย เขาไปทางนู้นแล้วเขาไปทางนู้นแล้วเรามาเถอะ เราไปยังไงอ่ะ ข้างบนมีหุ่นนะครับหรือไปต้องไปข้างหน้านู้น ใช่ไหมเราไปข้างหน้าได้ถูกไหม เออเฮ้ย ทางนี้ได้ปะ เดี๋ยวว่าเราลากของได้ ไม่ใช่แฮะ มันไม่เห็นอะ ทางนี้ตัน ทางเนี้ย ทางนี้ก็ตัน ไม่ได้ แต่ตรงนี้มันมีรูอะเนาะ หรือว่าต้องหาทางขึ้นไปป่ะ เนี่ย ปีนได้ปะ เออ นี่ไงทางขึ้น ยังไงต่อ ต้องรอลุงมาฝั่งนี้ปะ งั้นเรา หาทางก่อน ลงมานี่ก่อน ลงมานี่ก่อน ไม่ลุงจะมาปะเนี่ย อ่าและลุ้นแล้วกู อืม ต้องรอลุงไปฝั่งนู้นปะเนี่ย ลุงไปยังอะ หรือว่า เราต้องปีน ตู้ ไม่ใช่มันมีรูข้างใต้นั้นไหนปะ ใต้ขาลุงอะ งั้นเราต้องทำเสียงฝั่งนู้น เช่นเสียงลิง ใช่ปะ เออ พอลุงไป ลุงไปดูลิง เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ มุดลอดฝั่งนี้ ปีนขึ้นไป อุ้ย ลุง ขอโทษ โอ้ย โอเค โอเค รู้ รู้ รู้แล้ว โอเค แหม วาง วางสะดักทาง ยังไงต่อวะ ข้างล่าง ลงข้างล่าง เฟิร์ส มุดข้างล่างนี่ เอ่อ จุดไฟก่อน โอ้โห ลุง โอ้โอ้โอ้ย ลุงปีนขึ้นข้างบน ลุงอยู่ข้างบนเหรอ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบห้องนาฬิกาอย่างเงี้ยป่ะ นี่ไงประตู ลุงอยู่ข้างบนหัวเราอ่ะ อ้าว เราดันประตูแล้วเราซ่อนเหรอ เฮ้ยแป๊บหนึ่งอะลุงนี่คือ คือเราดันประตูเนี่ยไงอะลุงเนี่ย รู้ แต่ลุงตาบอดต้องอาศัยตอนที่ลุงตาบอดเนี่ยแหละ โดยการดันประตูแล้วเราก็ แอบแอบ ค่อยๆไป คือลุงเขาลงมาแล้วใช่ไหม ให้ลุงอยู่ฝั่งนู้นอะ ค่อยๆเดินผ่านหลังลุงไป นี่เป็นไง stealth mode ต้องเอารองเท้า เดี๋ยวต้องเอารองเท้าไปปาปุ่ม ต้องให้ลุงแบบ ต้องให้ไอ้นั่นอะ โอเค รอด เอาเชี่ยแล้วไง ลงมาแล้ว ลุงอย่า ลุงไม่ลุง ไม่เอาลุง โอเค ให้กูปีนหนังสือเหรอเฮ้ยเซฟแล้ว แอบแอบใต้นี้ก่อน ลุงมาปะเนี่ย โอเคลุงยังไม่มา ออกมาออกมาก่อน อุ้ยนมนมนม ตามนมได้ปะ ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ ขอกอดหน่อยให้เราได้ให้คิดถึง อ่าฮะได้แหละ นี่เราจะขึ้นไปเปิดประตูนี้แน่เลย กระโดดได้ปะ เรียบร้อย งัดประตู งัดประตู ไม่ใช่ ให้ปีนหนังสือเหรอปีนได้ป่ะหนังสือลองปีนก่อนนะ โอเค มันจะหล่นไหมอะ แล้วไงต่อ อืม กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง อุ๊ย เสียงดังไหมเนี่ย ลุงไม่รู้หรอก เราก็ปีน คือเราต้องกระโดดไปเกาะเนี่ยเหรอ โดดไม่ถึงด้วย ได้แป๊บหนึ่งนะ หรือต้องมาหาอันอื่น ชั้นนี้ปีนได้ไหม ชั้นนี้ ปีนไม่ได้ อ่ะ ปีนได้ ก็ปีนขึ้นไปข้างบนนี้ หา มันจะไม่ดังเหรอ บนเปียโนอย่างนั้น แล้วก็เกาะฝั่งนู้นใช่ปะ อุ๊ย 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 ดังนะเนี่ย โอ้ย อย่า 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 เกาะปีนขึ้นไปปุ่ม ดับเบิลยู ก็กดได้เนี่ย เราหนีลุงมาสองรอบแล้วนะ โอเค เรารู้แหละ คือเราเนี่ยต้องปีนหนังสือขึ้นไปใช่ไหม โอเค ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้วน้องซิก ลุกได้แล้วน้องหก ไปละ แหม โอ้แต่กลัวเสียงดังแล้วลุงลูฟี่ออกมา โอเค ถ้าเราปล่อยเมาส์หลุด โอเค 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 อ่ะ เราก็นึกว่านี่ประตู ปึ๊บ ไป ตามแผน แสดงว่าเมื่อกี้เราทำเสียงดังหนังสือหล่นลุงก็ไม่เห็นมาเลย เนี่ย ลุงแบบเงียบกริบ นี่ ตรงนี้จุดเทียนได้แล้วครับ โอเค วิ่ง กระโดด ขึ้น โอเค ไป แล้วก็รอฝั่งนู้น เราก็ วิ่ง กระโดด เกาะ ปีนขึ้น ปีนขึ้น ปึ๊บ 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 อื้อหือ หล่นเทียเล่มสองเล่ม น้องปีนดิ ลุงเขาอยู่นะ โอ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย เกือบ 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 แหม หลุด หลุดหน่อยก็ไม่ได้ ขึ้นไป น้อง ขึ้นไป ลุงอยู่แถวนี้ เราไปทางไหนต่อ ลองเดินตามลุงไปเหรอ เอาสวิตช์ ลุงนี่ก็ ตรวจตาซะจริง มา ลุงเนี่ย เราเข้าไปเจอลุงไหม โอเค ลุงไปฝั่งนู้น แล้วก็มา ทิศตรงข้ามกับที่ เอ้ย ลุงอยู่ ปีนหนังสือ โอเคตรงนั้นมีลิงข้างบนมีเทียนไข ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อือหือมองก่อน มีของไว้ล่อลุงเต็มเลย เอาลิงล่อลุงก่อน โอเค ลุงมาทางนู้นแล้วเรามาทางนี้ต่อ เอากล่องไปด้วย วางไว้เออลงฝั่งนี้ อุ้ยดัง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  ค่อยๆลงเลยสิลูก อ่าฮะ นี่ไงเทียนนั้น อุ้ยก็ได้กินอ่ะ ค่อยๆไป ก็คงไม่ นี่ไง ไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าเราต้องเปิดประตูอ่ะล่อลุงเหรอ เรามา ต้องให้ลุงเปิดประตูปะ ตายแล้วตายแล้ว ระวังใกล้ๆก่อน เราวางใกล้ๆก่อน แล้วก็ไปหมุนกล้องนั้นแน่เลยแล้วก็เปิดทีวีเหรอ เดี๋ยวกล่องข้างบนนี้ เปิดทีวีปะเปิดทีวีก่อน เปิดทีวี ลุงเปิดประตูแน่เลยหยิบนิ้วก่อนแหละ ลุงมาเปิดประตูเร็ว ลุงมาแล้ว ต้องวิ่งอ้อมใช่ไหมเพราะว่าเราปีนไม่ได้ ไปเร็วลูกไปเร็วลูก หรือลุงลุงโดนล่ออยู่ เร็วลุงมาแล้ว ลุงมาแล้ว ไปเร็วไปเร็ว ลุงมาแล้ว โอเค รอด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  วิ่งครับวิ่ง โดนจะตายไหมเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค ไปห้องต่อไป ยังไงอะกระโดดต้องหาอะไรมา หรือเราต้องลงไปข้างล่าง อ่ะ อ้าว โดนไอ้น้ำตาย น้องโดนไอ้น้ำตาย อ๋อ อันนี้แน่เลย ลากเหรอ ลากใช่ปะลากชัวร์ เราต้องไปเอาอันนี้ไปเปิดประตู ลาก เออ ทีเนี้ยตรงเนี้ยมีไอ้น้ำอยู่ ลองลากปิดไปได้ปะต้องลากให้มันแบบดันปิดไป อย่างงี้อย่างงี้ เอ๊ะเติร์ดเติร์ดเติร์ด เออ เราก็เดินอ้อมไป เราจะ เราต้องกระโดดข้ามไปใช่เราต้องกระโดดข้ามไป โอ้โหตื่นเต้นนะตื่นเต้นนี่ ลุกขึ้นมาลุก ทำ อย่านอนกลางวัน ฝันเยอะฝันเยอะไปไม่ดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออแล้วก็ดันไอ้น้ำไว้ แล้วเราก็ ไปอีกนิดนึง เออนี่เราก็ กระโดดข้ามไป แล้วก็มาเขียนตรงนี้ต่อ แน่ มันเหมือนแบบถุงขยะอย่างเงี้ยปะ อ้าว แล้วเอาไงอ่ะ แล้วจะกระโดดยังไงหรือว่าเรากระโดดจากนี้ได้ น่าจะได้แหละ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงวะนี่ก็เหยียบได้ปะ อืมถือว่าต้องดันแบบดันให้แม่งทะลุไปเลย ดันลูกดัน โดด อู้วิ่งกระโดดเกาะเออโอเค วาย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 จะตกจะตก แต่ยางไม้ตก เดินไปเดินไป ไม้มันจะผุก่อนจนผมร่วงไปปะเนี่ย แล้วก็จะลุงลูฟี่แก อุ้ยอันนี้ท่อใหญ่ อู้ดัง ไปเลยน้องข้างบนมีอะไรปะข้างบนไม่มีอะไร เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อ๋อปุ่มโดนปุ่มเฮ้ยเนี่ยจุดไฟได้จุดไฟจุดไฟก่อน โอเค อะไรอ่ะ รู้เหรอ โอ้ย ลุง ปิดไฟแล้ว ลุงมาคำอะไรตรงรูนี้เนี่ย ลุงเมื่อไรจะเอามือออก แหมลุงคำซะแบบ คำเป็นลำเลยนะ หรือว่าลุงเขาไม่เอามือออกหรือว่าจะคำเจอ หนูอีหนูเหี้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป โอเค อีหนูเวน นั่นนั่น เพิ่มภาระให้กูอีกแล้ว ลุงเขาตามเรามา เชี่ยแล้วไง จะเอา เดี๋ยวต้องรอให้ลุงเขาไปก่อนเพราะว่าลุงก็ตาบอดใช่ลุงก็ตาบอดเราต้องรอเขาไปก่อน นี่รอตรงนี้ เขาก็รู้นี่ เราต้องวิ่งสินะ เราต้องวิ่ง มาใหม่ครั้งนี้เราวิ่งสุดตัวแบบไม่กลัวอะไร ลงมาวิ่งแล้ว นี่บอกเลยคันนี้วิ่งนำลุง ผมเกลียดลุง เกลียดแล้วก็ก่อนโถ แตก ครั้งนี้แหละไม่มีพลาด เรียกว่าเรียกว่าวิ่งสุดแรงเกิด แล้วก็วิ่งสุดแรงเกิด ฟืบสไลด์มา เอาละ ลุง ลุงอย่า อุ้ยลุงยืดได้ ลุงลูฟี่ของจริงอันเนี้ย อย่าอย่า โอ้ลุงขึ้นไปเออเขาไต่ข้างบนแล้วอะ ยังไงอะ อ่าหลบก่อนหลบก่อน ต้องดึงเนี่ยเหรอ เอ้ย ลุงเจอ โอเคโอเคพอจับจังหวะได้แหละคือ มันจะมีจังหวะแบบนิดนึงอะที่แบบลุงเขา ไม่ได้เอาเอามือไว้ตรงเนี้ยแล้วก็เอามือไว้ตรงนู้น เนี่ย ต้องรอหลังจากอันเนี้ยไปดึงอันนั้นออกมา วับวับ วับ เออไม่ทัน ต้องเร็วกว่านี้เหรอ เอ้ยดิ้นไม่ได้ด้วยอ่ะ ตายไปสิบแล้วมั้งเนี่ย ไปฝั่งนู้นก่อน ดึงดึงเออ ลงมาดึงอีก ปีนอีก โอเคได้มาก้านหนึ่งแล้วเว้ย กระโดด โดด ดึงอีก อ่าลุง ลุงแขนขาดอ่ะจับแขนลุงนะปะ อ๋อ ลุง ว้า อย่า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 ดิ้นดิ้น ดิ้นเหรอ แขนลุงดิ้นน่ะ <laughs> ดูดูแขนลุงสิ โอ้ขอโทษนะลุงแล้วทำไงต่อเราต้องขึ้นไปข้างบน แต่แขนลุงไม่มีเลือดเลยอะหรือมันเป็นเพราะเกมเด็กมันเลยไม่มีเลือด เออแป๊บหนึ่งอะช่างมันเถอะ โอ้ลุงครับ ใจเย็นๆสิ เรียบร้อย ปลดล็อกเรามาความสำเร็จหนึ่งอัน โอเคเวลาก็พอเหมาะพอเจาะอีกแล้ว <laughs> ได้เวลา จบคลิปของเราซะแล้วสิขอขึ้นฉากก่อนนะ อืม ตอนนี้เราโอเค cutscene อ๋อมันจะ cutscene นี่ว่ะ โอเคนะครับผม part ที่ตอนนี้สิก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้เหนื่อย เจอลุงก็ตายยังบ่อยเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงจบด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับ Little Nightmares part ที่สามของเราในวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเชื่อว่าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ